สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัฐยาโชคพระสมบัติ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการพัทลุง วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอผลงาน ครูดี ด้านที่ 6 ครูผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อไปเป็นการนำเสนอผลงานของดิฉันค่ะ ครูดี ด้านที่ 6 ด้านการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ดิฉันมีผลงานและรางวัลเชิงประจักษ์ แสดงการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน เช่น ดิฉันได้รับรางวัลเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนและจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาจนเป็นที่ประจักษ์จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดพัทลุง ได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับการคัดเลือกเป็นครูผู้มีจรรยาบรรณดีเด่นของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพัทลุง ข้าพเจ้าได้ทำกิจกรรมสนับสนุนซึ่งความก้าวหน้าของเพื่อนร่วมงาน เช่น การเป็นครูพี่เลี้ยงของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู การดำเนินงานและประสานงานเรื่องของการประเมินอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย การเป็นพี่เลี้ยง ครูบรรจุใหม่ และข้าพเจ้าได้ร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน เช่น เข้าร่วมงานอุปสมบทของสมาชิกครู กิจกรรมวันปีใหม่ มอบกระเช้าเยี่ยมไข้ คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา และร่วมแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ เช่น งานเกษียณอายุราชการของข้าราชการครู เข้าร่วมกิจกรรม แสดงความเสียใจในการสูญเสียสมาชิกในครอบครัว และกิจกรรมอื่นๆ ที่ได้มีส่วนร่วมเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับเพื่อนร่วมงาน และนี่ก็คือผลงาน ด้านครูดี ด้านการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานของดิฉัน ขอขอบพระคุณค่ะ